สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง isbell Story เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเบลจะพาไปทุกคนไปเปิดกูเครื่องประดับทั้งหมดที่มีนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นสร้อยกำไลแหวนลูกปัดหรือจะเป็นยางมัดผมกิฟเกิบต่างๆนะคะ ทุกคนเราจะพาไปชมกันเลยจากยางมัดผมก่อนนะคะ ก็จะมีน้องคนนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีน้องผมฟูคนนี้นะคะ นี่จะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อยู่ในกระปุกนี้อีกอันหนึ่งนะคะ มันก็จะมียางมัดผมที่ใช้บ่อยกับใช้ไม่บ่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีพวกน้องคนนี้นะคะ น้องพวกนี้เลย นี่ นี่หมีพูนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นน้องพวกดอกไม้ต่างๆ นานานะคะ ก็คือหมวดหนังยางผมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไปเป็นกิฟต์นะคะ กิฟต์ของเบลนะคะ ก็จะมีกิฟต์หนีบผมที่เป็นน้องแบบนี้นะคะ นี่ขนแบบฟูมากเลยทุกคนแบบว่านุ่มนุ่มมาก แล้วก็มีอีกอันนึงก็จะเป็นที่เบลหนีบอยู่นะคะ จะเป็นน้องแบบเม็ดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบน่ารักมาก เบลชอบหนีบ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมีกิฟต์หนีบผมแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นน้องกระต่าย แล้วก็อันนี้เป็นน้องหัวใจเป็นสีทองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเล็กๆนี้เป็นรูปดาวนะคะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจ แบบนี้เลย เป็นพวกกิฟต์นะคะ ต่อไปเราจะพาไปดูสร้อยกันนะคะทุกคน กู่สร้อยของเบลก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ในนี้เลยเป็นซองที่เบลเก็บไว้นะคะ เริ่มจากน้องคนนี้นะคะ จะเป็นรูปดาวนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย จะเป็นดาวนะคะ มีสาม layer แบบนี้นะทุกคน แล้วก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนละกันนะ อันนี้จะเป็นสร้อยสีทองทองนะคะ จะเป็นรูปดาวและเขียนว่า star นะคะคำว่า star นะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลย อันนี้ที่อยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็มีผีเสื้อน้องคนนี้นะคะ ที่เคยฮิตตอนนั้นนะทุกคน นี่ ผีเสื้อน้องคนนี้นะคะนี่นะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นตัว B นะคะ เป็นสีทองแม่ให้มาจะมีสอง layer แบบนี้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องโบแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน น้องโบแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสร้อยข้อมือนะคะ ทุกคน เป็นรูปหัวใจแบบนี้เลย เบลซื้อสร้อยมาเยอะมาก แล้วก็เป็นพวกคันนี้นะคะ เบลจะไม่เปิดออกมาดูนะ เพราะว่ามันเก็บยากมาก นี่นะคะก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นรูปเพชรที่มีเพชรอยู่ข้างในนะคะ ทุกคนมันจะวิมวับวิมวับนิดนึง สวยมาก ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหัวใจนะคะ layer หัวใจแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นรูป รูปนี้นะคะทุกคน นี่มันออกมาได้ไงก็ไม่รู้ แล้วก็ ต่อไปเราจะไปหมวดของแหวนกันนะคะ เบลก็จะมีแหวนลูกปัดเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ วงแบบนี้เบลก็จะมีน้องคนนี้นะคะ จะมีเพชรอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน วงนี้ก็มีเพชรนะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพชรนะคะ ส่วนพวกลูกปัดอะเบลจะไว้ในนี้นะคะ ทุกคน อ่า เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเริ่มจากน้องกำไรคนนี้นะคะ น้องเป็นกำไรลูกปัดรูปผีเสื้อนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย จะมีผีเสื้ออยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็พวกนี้จะเป็นแหวนหมดเลยนะคะ ทุกคน แบบว่าเยอะมากๆมากๆของมากๆเลยนะคะ <laughs> ร่วงไปไหนแล้วล่ะ อ๋อนี่ ก็เดี๋ยวจะไล่ให้แล้วกันนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นน้องหัวใจสีเขียวกับน้องดาวนะคะ สีใสแบบนี้เลย แบบ สวยมากทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น น้อง ดอกไม้แล้วก็ผีเสื้อสีใสนะคะ ช่วงนั้นเบลซื้อใน Twitter แล้วก็ซื้อแต่ผีเสื้อมา เพราะว่าตอนนั้นมันฮิตนะทุกคน ผีเสื้อสีส้มสีใสอีกแล้วนะคะ ทุกคน ผีเสื้อสีชมพู แล้วก็เป็นรูปหัวใจสีเขียวนะคะ อันนี้เป็น ผีเสื้อสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะคะ ทุกคน บอกแล้วว่าเบลมีเยอะมาก แล้วก็สีชมพูเข้มๆแบบนี้ จบแล้วค่ะทุกคนก็คือ กู่เครื่องประดับของเบลก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนแบบว่า เยอะอยู่นะ ไม่คิดว่าตัวเองจะมีเยอะขนาดนี้นะทุกคนเบลซื้อเรื่อยๆ ส่วนมากก็ซื้อใน Shopee นะคะ ทุกคนพวกแบบ ร้านค้าหรือตลาดที่แบบเขาเปิดอยู่ที่ห้างอะไรเงี้ยเบลก็ไปเดินซื้อนะคะ อย่างสร้อยเนี่ยคือซื้อที่ที่ฟิวเจอร์นะคะ จะเป็นบูธที่เขาตัดขึ้นมานะทุกคนแบบว่าซื้อบ่อยมาก ส่วนพวกยางก็อาจจะเจอตามงานวัดที่เขามีขายอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ส่วนแหวนลูกปัดอะเบลซื้อมาจากในทวิตเตอร์นะคะ ถ้าเบลถ้าร้านเขายัง ยังขายอยู่เดี๋ยวเบลจะติดชื่อร้านมาให้ละกันนะคะ ทุกคนแบบว่าเบลซื้อมาเยอะมากแพ็กเกจเบลก็เก็บไว้อยู่นะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเสียงรถเหมือนเดิม ได้ยินเหมือนเดิมนะคะเบลก็พยายามพูดเสียงดังขึ้นนะคะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะ อัดคลิปทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ